ด้านหลังครูที่ทุกคนเห็นอยู่ไกลๆ นั่นก็คือปราสาทนอยชวานชไตน์ปราสาทที่มีชื่อเสียงโด่งดังแห่งหนึ่งที่สุดในโลก ซึ่งไม่ว่าใครแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนประเทศเยอรมนีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัฐ Bayern นั้น ก็จะต้องหาโอกาสสักครั้งไปเยี่ยมเยือนที่นั่นให้ได้ แต่วันนี้ครูอยากจะชวนทุกคนคุยเรื่องราวพระราชประวัติของพระเจ้าลุดวิกที่สอง ผู้ที่เป็นคนสร้างปราสาทแห่งนี้ และปราสาทที่สวยงามอีกหลาย ๆ แห่งขึ้นมา เรื่องราวของพระองค์นั้นลึกลับและน่าติดตาม ซึ่งเราจะค่อยๆไปหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ สำหรับบรรดานักท่องเที่ยวอย่างพวกเราเนี่ยนะคะ ก็คงจะพอคุ้นเคยกับชื่อของพระเจ้าลุดวิกที่สองกันมาบ้าง เพราะไม่ว่าเราจะไปเยี่ยมชมปราสาทนอยชวานชไตน์ลินเดอร์โฮฟหรือแฮเรนคีมเซ ทั้งสามปราสาทล้วนแต่เป็นพระประสงค์ในการสร้างขึ้นของพระเจ้าลุดวิกที่สองแทบทั้งสิ้นเลยทีนี้หากเราย้อนประวัติกลับไปดูว่าเรื่องราวของพระเจ้าลุดวิกนั้นเป็นอย่างไร ทำไมชีวิตของพระองค์จึงเต็มไปด้วยเงื่อนงำมากมาย หรือเรื่องราวชวนสงสัย เราก็อาจจะต้องย้อนกลับไปไกลสักหน่อย ตั้งแต่ที่พระเจ้าลุดวิกขึ้นครองพระราชบัลลังก์หรือเป็นกษัตริย์แห่งรัฐบาวาเรียนในยุคนั้น ต้องบอกว่าตอนที่พระเจ้าลุดวิกขึ้นเป็นกษัตริย์หรือว่าเป็น König แห่งรัฐบาวาเรียนเนี่ยนะคะ พระองค์เนี่ยมีอายุเพียงแค่ สิบแปด พรรษาเท่านั้นเองในช่วงแรกการขึ้นครองบัลลังก์ของพระเจ้าลุดวิกไม่ได้มีปัญหาใดๆ พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ แล้วก็ทุ่มเทในการพัฒนาบ้านเมืองเป็นอย่างดี จนได้รับความนิยมและความชื่นชอบจากประชาชนอย่างล้นหลาม และถึงแม้ในยุคนั้นประชาชนจะเริ่มระแคะระคายในเรื่องของรสนิยมทางเพศของพระเจ้าลุดวิก แต่ทุกคนก็ยังคงยอมรับเพราะพระองค์ทำงานบริหารบ้านเมืองได้เป็นอย่างดี ที่บอกว่าระแคะระคายนั้นก็คงจะเป็นเพราะว่าพระเจ้าลุดวิกมีพระสหายสนิทสนิทหรือคนสนิทสนิทที่เป็นเพศชายไปมาหาสู่กันเป็นจำนวนมากอยู่ตลอดเวลา แต่ที่สร้างความประหลาดใจให้กับผู้คนไม่น้อยเลยก็คือ ในความสงสัยดังกล่าว จู่ๆก็ได้มีพระราชพิธีหมั้นระหว่างพระเจ้าลุดวิกที่สอง และดัชเชสโซฟีชาลอตเตอร์ ซึ่งดัชเชสโซฟีชาลอตเตอร์เนี่ยนะคะ ก็เป็นหลานสาวของจักรพรรดินีอลิซาเบธหรือ Königin อลิซาเบธฟอนอุสไรช์อุนอุนการ หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อของ Kaiserin ซิซี่นั่นเองค่ะ ทั้งสองพระองค์ถือเป็นคู่หมั้นที่มีความชื่นชอบหรือมีรสนิยมต่างๆที่คล้ายๆกัน ทั้งคู่ชอบธรรมชาติ ทั้งคู่ชอบงานศิลปะ และทั้งคู่ยังเป็นแฟนตัวยงของศิลปินอย่างริชาร์ดวากเนอร์ด้วย แต่ก็ไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พระเจ้าลุดวิกที่สองจึงขอถอนหมั้นจากดัชเชสโซฟีชาลอตเตอร์ในท้ายที่สุด พระราชประวัติและเรื่องราวของพระเจ้าลุดวิกที่ชวนสงสัยยังไม่ได้จบอยู่เพียงเท่านั้นนะคะ เรื่องราวต่อไปที่ครูกำลังจะเล่าให้ทุกคนฟังนั้น ก็ยังเป็นปริศนาที่ต้องการการหาคำตอบอยู่เช่นกัน แต่ก่อนที่เราจะฟังเรื่องราวกันต่อไป ครูขอเดินต่อเปลี่ยนมุมกันสักนิดนึงค่ะ เรื่องราวหรือพระราชประวัติของพระเจ้าลุดวิกที่สองก็ได้มีจุดหักเห หรือเรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตของพระองค์ นั่นก็คือการที่รัฐบาวาเรีย หรือรัฐ Bayern เข้าร่วมกับอุสไตรช์เพื่อทำสงครามกับปรัสเซีย และพ่ายแพ้ลง หลังจากที่พ่ายแพ้สงครามครั้งนั้น แคว้น Bayern ก็ได้กลายเป็นแคว้นรองที่ไม่เป็นแคว้นอิสระอีกต่อไป แต่ตกอยู่ภายใต้การครอบครอง หรือภายใต้อำนาจของจักรวรรดิเยอรมันที่เพิ่งก่อร่างสร้างชาติขึ้นในตอนนั้นนับตั้งแต่แพ้สงครามในครั้งนั้นเป็นต้นมา พระเจ้าลุดวิกเองก็ดูเหมือนจะมีความตึงเครียดและมีความกดดันเป็นอย่างมาก พระองค์ทรงเก็บตัวเงียบอยู่ในปราสาทที่พระองค์ได้สร้างขึ้น โดยไม่สนใจที่จะบริหารกิจการงานบ้านเมืองอีกต่อไป เวลาทั้งหมดของพระองค์ถูกทุ่มเทให้กับงานศิลปะดนตรีและการก่อสร้างปราสาทต่างๆ ทำให้เกิดความไม่พอใจในบรรดาประชาชนจำนวนมาก รวมไปถึงเหล่าคณะรัฐมนตรี จนกระทั่งเหล่ารัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ยนะคะ ได้มีมติร่วมกันว่าต้องการที่จะถอดพระเจ้าลุดวิกออกจากการเป็นกษัตริย์แห่งรัฐบาวาเรียน โดยจากเอกสารที่มีการเผยแพร่ออกมานั้น ปรากฏว่ามีจิตแพทย์ทั้งหมดจำนวนสี่ท่าน ลงความเห็นว่าพระเจ้าลุดวิกป่วยทางจิตหรือมีอาการทางจิตเวชไม่เหมาะสมและไม่สามารถที่จะครองบัลลังก์ต่อไปได้ และนี่ก็คือเหตุผลที่จะปลดพระเจ้าลุดวิกออกจากการเป็นกษัตริย์ แต่ที่น่าแปลกและที่หลายๆ คนตั้งข้อสงสัยก็คือ จิตแพทย์ทั้งสี่คนนั้นไม่เคยได้มีโอกาสได้ตรวจหรือใกล้ชิดพระองค์เลย แต่นายแพทย์ประจำพระองค์ที่ถวายการดูแลรักษากลับไม่ได้รับการถามความคิดเห็นใดๆ ซึ่งจริงๆแล้วหากเราคุยกันมาถึงตรงนี้ ครูเชื่อว่าเรื่องราวเหล่านี้ก็คงจะฟังดูคุ้นหู หรือไม่ใช่สตอรี่ที่แปลกใหม่สำหรับเราเท่าไหร่นักตอนนี้หลายๆคนก็คงอยากจะรู้ใช่ไหมคะว่าเรื่องราวจะดำเนินต่อไปเป็นอย่างไร แน่นอนค่ะ เมื่อมีผลวินิจฉัยจากจิตแพทย์ทั้งสี่ท่านเรียบร้อยแล้ว ว่าพระเจ้าลุดวิกทรงป่วยทางจิตและไม่สามารถครองบัลลังก์ได้ ก็มีการปลดพระองค์จากการเป็นกษัตริย์ และได้เชิญพระองค์ไปประทับอยู่ที่ชลอสบวก ตรงชตานแบเกอร์เซ แค่เพียงหนึ่งวัน หลังจากที่พระองค์ไปประทับที่นั่น ก็ได้มีข่าวที่น่าตกใจสำหรับทุกคนนั่นก็คือการสวรรคตของพระเจ้าลุดวิกที่เต็มไปด้วยเงื่อนงำและเรื่องราวน่าสงสัย จากประกาศของคณะรัฐมนตรีระบุว่าพระเจ้าลุดวิกนั้นได้พยายามที่จะฆ่าตัวตายในชตันแบเกอร์เซ และในขณะที่พระองค์พยายามที่จะฆ่าตัวตายนั้น อาจจะเกิดการผิดพลาดบางอย่างทำให้จิตแพทย์หนึ่งในสี่ที่วินิจฉัยโรคของพระองค์นั้นเสียชีวิตไปพร้อมกันด้วยจนมาถึงทุกวันนี้หากใครได้ศึกษาประวัติศาสตร์และเรื่องราวดังกล่าว ก็ยังคงตั้งคำถามอยู่ว่าพระเจ้าลุดวิกที่สองนั้น พระองค์ทรงฆ่าตัวตายจริงๆหรือ เพราะถ้าเราไปดูหลักฐานและเรื่องราวอย่างละเอียดแล้วจะเห็นว่าวันนี้เราไม่ได้อยู่ที่นั่น แต่อันนี้ครูจำลองสถานการณ์ให้ทุกคนดู บริเวณที่พระองค์จมน้ำนั้นมีความสูงแค่เพียง หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้เลยที่พระเจ้าลุดวิกที่มีความสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร จะสามารถจมน้ำตายได้ และนอกจากนั้นนาฬิกาที่พระองค์อาจจะสวมใส่หรือพกไว้ในขณะที่สวรรคตนั้น บอกเวลาสุดท้ายไว้ที่ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที ในขณะที่นาฬิกาของจิตแพทย์ที่เสียชีวิตไปพร้อมๆกันด้วยนั้น เดินช้ากว่า หนึ่ง ชั่วโมงหลายๆคนจึงตั้งคำถามว่าตรงนี้แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่ทั้งสองคนจะเสียชีวิตในเวลาเดียวกัน และหากนับเวลามาถึงปัจจุบันนี้เรื่องราวของพระเจ้าลุดวิกได้ผ่านมามากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปีแล้ว แต่ในหลายๆประเด็นในหลายๆเรื่องราวก็ยังคงปริศนาและไม่มีใครที่จะสามารถให้คำตอบที่แท้จริงได้ว่าณช่วงเวลานั้นเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่เหมือนกับที่ครั้งหนึ่งได้มีถ้อยคำที่พระเจ้าลุดวิกที่สองได้เขียนไว้ในจดหมายฉบับหนึ่งว่า Ein ewig Rätsel will ich bleiben, mir und anderen ปริศนาชั่วนิรันดร์นี้จะยังคงเป็นปริศนาต่อไปทั้งสำหรับฉันและทุกๆคน ซึ่งไม่ว่าประโยคที่พระองค์เขียนไว้ในจดหมายฉบับนั้นจะเป็นไปด้วยความตั้งใจหรือด้วยความบังเอิญ แต่ถ้อยคำดังกล่าวก็ยังคงเป็นจริง และเรื่องราวของพระองค์ก็ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ Wie heißt sie denn nochmal? Hm,
Weißt du noch, Elisabeth in Sisi.
Königin. Mhm.